สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับสวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ เพื่อนๆทราบไหมครับว่า คนที่จะ สะสมพระสมเด็จวัดระฆังนะครับหรือสมเด็จที่ว่ายุคเก่าๆนะครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า กรรมวิธีทำ ในการ ทำพระสมเด็จนะครับ เพื่อนๆต้องคิดด้วยนะครับว่า สมเด็จวัดระฆังเนี่ย ที่เขาทำกันน่ะ เขามีวิธีการทำแบบที่ว่า หนึ่งแหละครับเขาจะใส่ น้ำผึ้ง ใส่น้ำอ้อย หรือไม่ก็ใส่ยางมะตูมหรือไม่ก็ใส่ น้ำมันตั้งอิ้วนะครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับว่า องค์พระท่านเนี่ย จะต้องมีความหนึบนุ่มที่สวยงามนะครับ ที่สวยงามและก็เหนียวหนึบเลยนะครับ อย่างสมเด็จองค์นี้ที่ผมให้เพื่อนๆชมเนี่ยนะก็คือ เขาเรียกว่าสมเด็จวัดระฆังยุคปลายนะครับ ยุคนี้เขาเรียกว่ายุคของ หลวงวิจารณ์แกะพิมพ์นะครับเป็นยุคสุดท้ายนะครับยุคสุดท้ายที่สมเด็จวัดระฆังเขาสร้างกัน ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับคิดแต่ว่า กรรมวิธีการทำเนี่ย การ คิดง่ายๆก็ผลิตนะครับคือการวิธีการผลิต ของสมเด็จวัดระฆังยุคสุดท้ายเนี่ย ยุคที่เขาเล่นกันในราคาสูงๆเนี่ย เราต้องคิดนะครับ ว่าเขาใส่มวลสารเยอะขนาดนั้นไม่ว่าจะเป็นน้ำมันตั้งอิ้วน้ำอ้อยน้ำผึ้งน้ำตาลกันแล้วแต่ จะต้องเหนียวหนึบนุ่มสวยงามนะครับ เวลาเรามองลงไปเนี่ยไม่ต้องส่องด้วยกล้องเนี่ยเราก็ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยก็รู้นะครับว่า จะต้อง เหนียวหนึบนุ่มแน่นอนครับเหมือนกับ เขาเรียกว่า ขนมตุ๊บตับนะครับเห็นไหมครับขนมตุ๊บตับนี่เขาใส่แค่น้ำตาลเชื่อม แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไป ลักษณะของน้ำตาลเชื่อมจะเหนียวขนาดไหน นะครับสมเด็จวัดระฆังก็เช่นกันนะครับ เช่นกัน พอเวลา เขาทำมาลักษณะแบบนั้นก็ต้องเหนียวหนึบนุ่มแน่นอน เขาจึงบอกว่าสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเวลาส่องลงไปเนี่ย จะต้องมีความ หนึบนุ่มเป็นธรรมชาตินะครับเพราะเป็นมวลสารธรรมชาตินะครับและจะอีกอย่างจะต้องมีคราบแคลไซต์ขึ้นนะครับตามองค์พระเห็นไหมครับเนี่ย ขึ้นตามองค์พระเนี่ยทั่วองค์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆังยุค ปลายหรือยุคกลาง เขาก็เริ่มใส่น้ำมันตั้งอิ๋วแล้วนะครับ จึงดูมีความโดดเด่นที่สวยงามนะครับถ้าเป็นแบบเนื้อแข็งกระด้างนะครับ เนื้อแข็งกระด้างไม่หนึกนุ่มเนี่ยเราก็ตัดปัญหาออกไปเลยครับว่า ไม่น่าจะใช่ เพราะ สมเด็จวัดระฆังที่เขาทำกันเนี่ย เขาใส่เกี่ยวกับพวกน้ำตาลเนี่ยพวกน้ำมันตั้งอิ๋วเนี่ยจะต้องมีความเหนียวมีความหนึกนุ่มสวยงามนะครับเป็นธรรมชาติ ใช่ไหมล่ะครับ เวลาเราเลือกเช่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเราก็ต้องเลือกเช่าแบบ องค์ที่มีความเหนียวหนึบนุ่มสวยงามนะครับ ไว้ก่อนนะครับไว้ก่อน ถ้าองค์ที่แข็งกระด้างทื่อเลยนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ของหลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับ ลักษณะองค์พระก็จะ เป็นแบบนี้แหละครับเราดูกันดีๆนะครับดูกันดีๆ เส้นซุ้มก็จะมีการโยนะครับตรงนี้โยเป็นเส้นตรงนะครับแล้วก็มาโค้งมาเป็นสวยงาม เห็นไหมฮะ เนี่ยเรียกว่าสมเด็จยุคปลายนะครับ เราจะมาพูดถึงว่า ยุคปลายหรือยุคต้น การทำนะครับของพระสมเด็จ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ยุคปลาย ก็จะมีความเหนียวหนึบสวยงามเนื่องจากผสมน้ำมันตังอิ๋วแล้วก็ผสมน้ำผึ้งน้ำตาลน้ำอ้อยอะไรก็แล้วแต่ก็เลยจะมีเลยลักษณะออกเป็นเหนียวๆแบบนี้นะครับเป็นหนึบๆนุ่มๆ นะครับเห็นไหมดูด้านหลังนะครับ เนี่ย แล้วเรามาดูอีกองค์หนึ่งนะครับอีกองค์หนึ่งเป็นยุคกลางนะครับยุคกลางก็เริ่ม มีมวลสารเยอะแล้วนะครับเริ่มผสม หลายอย่างแล้ว เขาก็ยังมีความหนึกนุ่มอยู่นะครับแม้จะหนึกนุ่มไม่เท่ากับยุคปลาย แต่ก็มีความสวยงามหนึกนุ่มเช่นกันนะฮะเห็นไหม ขนาดองค์นี้เป็นองค์ที่เขาลงรักนะครับ ลงรักแล้วก็ล่อนจนหมดแล้ว ก็ยังดูครับยังดูมีความหนึกนุ่มสวยงามเช่นกันนะครับ ถ้าองค์ไม่มีความหนึกนุ่ม สวยงามเหมือนกับพวกน้ำตาลแล้วก็แปลว่าคิดว่าไม่น่าจะใช่นะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ที่ว่าแข็งกระด้างทื่อเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นพวก เกี่ยวกับ เรซินเกี่ยวกับพวก ปูนนะครับปูนพลาสเตอร์ปูนอะไรเงี้ยแล้วก็มาผสมมวลสารดูแล้วก็จะดูแล้วเราก็จะมองเห็นนะครับว่า จะไม่เป็นธรรมชาติใช่ไหมล่ะครับ วันนี้ผมเอา สมเด็จวัดระฆังยุคปลายยุค กลางให้เพื่อนๆชมเนี่ย นะฮะเห็นไหมฮะ ก็ยังมีความหนึบนุ่มสวยงามนะครับเพียงแต่ว่า พิมพ์คนละอย่างแค่นั้นเองนะครับวิธีการดูพิมพ์ของ สมเด็จวัดระฆังยุคกลาง พระพักตร์จะใหญ่ๆนะครับจะใหญ่ๆนะครับเนื้อก็จะ มีความละเอียดแล้วก็ หนึกนุ่มไม่เท่ากับยุคปลายใช่ไหมล่ะครับเพราะยุคปลายเนี่ยพัฒนาเขาพัฒนาแล้วเขาก็ผสมผสานกันหลายอย่างมากครับจนเหนียวหนึบนุ่มเลยนะครับเห็นไหมเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูยุคปลายนะครับ เห็นไหมครับ หนึกนุ่มสวยงามไหมครับองค์นี้ไม่ได้เปิดไฟนะครับไม่เปิดไฟไม่ได้เปิดไฟเพื่อนๆชมแต่ให้เพื่อนๆดูอย่างนี้เพื่อนๆน่าจะเข้าใจแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ เหนียวหนึกนุ่มจะไม่มีการแตกระแหงนะครับ เห็นไหมถึงจะแตกระแหง แต่ก็ไม่ได้แตกแบบ เยอะขนาดนั้นนะครับจะแตกเป็นคล้ายๆรากผักชีนะครับแล้วก็จะมี ลักษณะเหมือนก้อนเมฆเหมือนปุยเมฆเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับจากสมเด็จวัดระฆังยุค ต้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูยุคต้นก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ยุคต้น มวลสาร ยังไม่เยอะนะครับยังไม่เยอะแล้วก็ยังไม่ได้ผสมน้ำมันตั้งอิ๋ว ยุคนี้นะครับเขาเรียกว่ายุคของหลวงสิทธิการโยธารักษ์นี่เป็นยุคที่ว่ายุคต้น จะยังไม่ผสมน้ำมันตั้งอิ๋วนะครับเขาใช้ยางไม้ยางมะตูมอะไรพวกนี้น้ำอ้อยนะครับ แล้วก็น้ำผึ้ง พอระยะเวลานานๆเข้าหลายๆปีเข้า80 ปี 90 ปีหรือ100 ปีขึ้นไปก็จะมีการ แตกนะครับแตกร้าวระแหงตามองค์พระเห็นไหมครับ แตกร้าวแล้วก็ยุบมวลสารก็จะยุบตัวลงไป นะครับ นี่เป็นยุคต้นนะครับยุคต้นกับยุค กลางยุคปลายพี่นนท์ต้องเข้าใจนะครับว่า ยุคต้นเนี่ย สร้างเมื่อ 2394 สมัยที่สมเด็จ รัชกาลที่ 4 ขึ้นครองราชย์นะครับ ก็นานมากแล้วนะครับ แล้วพอ ครั้งที่2ที่เขาทำขึ้นมาก็ประมาณปี 2396 ปี 2096 เนี้ย เริ่มผสม ดินนะครับดินนางกำแพงดินซุ้มก่อดินพระรอดลงไปนะครับ ก็จะมองเห็นก็จะมีมวลสารพวกดินนางกำแพงดินซุ้มก่อนะครับ องค์ที่ 2396 เนี่ยผมไม่มีนะครับผมมีแค่ 2394 นะครับ เห็นไหมครับไม่มีดินนางกำแพงไม่มีดินซุ้มกออะไรเลยนะครับ พอนานๆเข้าก็จะแตกระแหงนะครับเนื่องจากว่าไม่มีน้ำมันตั้งอิ๋วนะครับ พระก็จะไม่ค่อยหนึกนุ่มสวยงามเท่าไหร่แต่ ก็จะมองดูก็ยังมีความงามนะครับความงามคือ มีความหนึกนุ่มเช่นกันนะครับเพราะเขาผสมพวกน้ำผึ้งน้ำตาลนะครับ แล้วก็ยางมะตูมพวกนี้นะครับ พอเรามาดูยุค กลางยุคกลางก็เริ่ม หนึกนุ่มสวยงามเลยเห็นไหมครับเนี่ยพอเริ่มผสมหลายอย่างแล้วนะครับ องค์นี้ถ้าส่องดูเขาก็จะเป็นลักษณะ มี ดินนางกำแพงดินซุ้มกอแล้วนะครับ เห็นไหมครับยุคกลางยุคนี้ของยุคของหลวงวิจิตรนฤมลนะครับยุคนี้ แต่ถ้าพูดก็พูดนะครับว่า สมเด็จ ยุคที่เขาเล่นกันจริงๆอ่ะก็คือยุคสุดท้ายนะครับยุคของหลวงวิจารณ์เจรนัย เนื้อจะมีความหนึกนุ่มสวยงามเห็นไหมครับ เพราะว่าเขาพัฒนาแล้วนะครับ ส่วนผสมอะไรทุกอย่างก็ผสมกันแบบกลมกลืนนะครับ เนื้อจะละเอียดยิบเลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะเหมือนปุ๋ยเมฆนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะงามมากนะครับนี่แหละครับยุคที่เขาเล่นกันนะครับคือยุคของหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมาทักทายเพื่อนๆก็เอาพระสมเด็จ3ยุคมาให้เพื่อนๆได้ชมกันก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่แวะมาให้กำลังใจนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ก็ขอจบ วิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมนะครับว่า ช่องนี้ไม่ได้ ปล่อยพระเครื่องนะครับไม่ได้เปิดให้บูชาหรือเช่าพระเครื่อง เราจะมาพูดถึงเรื่อง พระสมเด็จที่เขาสร้างกันเท่านั้นนะครับ ก็เลยไม่จำเป็นต้องว่าพูดพระของเราว่าเป็นพระดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องพูดนะครับเราพูดแต่หลักความจริงนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ ถ้ามีประโยชน์มีอะไรก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามานะครับ เราจะมาศึกษาพร้อมๆกันนะครับ ศึกษาไปด้วยกัน ไม่ได้ปล่อยพระนะครับ ก็ขอบคุณนะครับวันนี้ก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าเราเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม